สวัสดีครับคนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนเลยนะครับวันนี้มันดวงความรักเนาะใน เดือนกรกฎาคมนะครับ2566สำหรับคนโสดนะครับไม่ว่าจะโสดแบบสนิทเลยหรือโสดที่แบบมีคนคุยอยู่แล้วนะครับที่แบบ คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มาดูกันได้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ5เหรียญ4เหรียญ4ถ้วยเรียกว่า คนโสดในช่วงเดือนกรกฎาคมจะบอกว่าความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ค่อนข้างนิ่ง และอาจจะมองในเรื่องของการ ขยับไปข้างหน้าติดขัดยากนะครับในความยากลำบากเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเงินก็ได้นะครับเรื่องของการที่ลงทุนไปแล้วขาดทุนเสียเปล่านะในเดือนกรกฎาคมในเรื่องของหนี้สินเงินทองหรือเรื่องของความรักที่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เจ๊งกับเจ๊งนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันมีสี่เหรียญขึ้นมาแบบเนี้ย มันไปไม่ได้เหมือนกันว่าค่อนข้างนิ่งเนาะ ในมุมหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการที่หลายๆคนถ้าโสดอาจจะเป็นช่วงของการเก็บตัว ด้วยอาจจะเคยเจ็บมาก่อน ถ้าโสดสนิทจริงๆก็คือบางคนเคยเจ็บมาก่อนเจ็บมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมี4เหรียญ4ถ้วยนะครับก็คือไม่เอาละ เนาะแต่4ถ้วยมันมีคนเข้ามาไหมมันมีโอกาสเข้ามา แต่ถ้าเป็น partner หุ้นส่วนกันอยู่แล้วนะครับเหมือนว่าโอเคไม่ใช่เป็นแฟนกันแต่มีคนคุยอยู่นะครับเป็น partner กันหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ เราจะดีแค่ไหนอ่ะมันไม่มีความหมายเนาะ บางคนก็คือเป็นช่วงของการที่เอ้ยฉันรู้ว่าฉันไม่ดีแล้วฉันพอดีกว่าก็อาจจะมากลับมาอยู่ตัวเองมาเบื่อเซ็งๆกันไปนะ คราวนี้ในมุมหนึ่งอ่ะมีห้าเหรียญอย่างเงี้ยนะมันเป็นการถูกแบ่งเห็นป่ะ คือเราอาจจะอยู่ในมุมที่แบบ ได้แต่มองอ่ะนะในความสัมพันธ์นี้นะครับหลายๆคนได้แต่มองอย่างเดียว ได้แต่มองแล้วก็โอเค เหมือนกับเป็นไพ่เหรียญอ่ะ คุณเองพยายามที่จะ จับจะหยิบมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะหยิบมันได้เห็นไหมเหรียญยังไม่อยู่ในมือเลยอ่ะมันเหมือนกับคุณได้แต่แบบ จะคว้ามันอยู่นะอาจจะเป็นเหมือนความรักอ่ะบางครั้งความรักของเราก็ได้แค่มอง แล้วก็ได้แต่ พยายามที่จะเก็บพยายามที่จะหยิบมันแต่ยังไม่กล้าจะเอื้อมไป นะมันอยู่ตรงหน้าแล้วแหละแต่เรายังไม่เอื้อมไปนะดูอยู่ก็ได้เช่นกัน ถ้าโสดสนิทอ่ะคุณมี The Hermit 1เหรียญ4ดาบก็ยังโสดอยู่นะถ้าคุณโสดอยู่โสดสนิทจริงๆเนี่ยก็ยังโสดต่อไปนะยังไม่เด่นในเรื่องของการที่จะมีใครเข้ามา คือถามว่ามันอาจจะเป็นช่วงของการที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจกับคนที่จะเข้ามาถามว่ามันมีเด็กถือเหรียญมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเด็กหรือลูกน้องบริวารหรือคนอายุน้อยกว่านะครับมีสิทธิ์หมดที่จะเข้ามา เป็นคนคุยของคุณหรือเป็น partner ของคุณในช่วงเวลานี้แต่ว่ามันมี4ดาบมันพัฒนาไปไหนไม่ได้ นะมันหยุดอยู่นิ่งเนาะแล้วมี Hermit อะแนวโน้มโสดหรือสันโดษค่อนข้างสูง คือในมุมนึงก็อาจจะเป็นว่า มันไม่ใช่ของการที่คุณเก็บตัวช่วงของการที่คุณนั้นแบบยังคิดพิจารณาอยู่ต่อให้มันมีคนเข้ามาเป็นช่วงของการตัดสินใจนะแต่คุณเลือกที่จะนิ่งมากกว่า สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ อย่าไปคาดหวังเยอะเพราะมันดูแล้วมันไม่น่าจะเหมาะที่จะไปคาดหวังอะไรนะครับเป็นไพ่พระความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่แย่เนาะ บางทีอีกฝ่ายเน้นความถูกต้องเน้นจารีตเน้นประเพณีเน้นในรูปแบบ มายาคติ ที่เขาวางไว้นะครับเช่นบางที เพศเดียวกันสมมติเฉยๆก็อาจจะมองอุ้ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คุยกับคุณแหละแต่ก็คือ ไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีความสัมพันธ์อะไรที่แบบดูแล้วไม่ถูกครรลองคองธรรมในลักษณะที่เขามองเขาในมุมมองเขาอะเป็นลักษณะมายาคติของเขาหรือเด็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสังคมที่มันต่างกันเขาก็จะมองในมุมนี้ได้นะครับพอมีเด็กถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้ในมุมนึงอาจจะเป็นการที่เขาได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาหรือเราอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาได้เช่นกัน ถามว่าเป็นรักซ้อนไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าอย่างที่บอกอะมันไม่ใช่เป็นแฟนกันแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดูจากความสัมพันธ์เนี่ยในช่วงเวลานี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลทางบวกเท่าไหร่นะ ค่อนข้างนิ่งเนาะเป็นช่วงของการที่หลายๆคนอาจจะเป็นช่วงของการห่างกัน หรือเก็บตัวไม่วุ่นวายกันนะครับ ในมุมอื่นๆนะครับจะบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นลักษณะคนคุยกันอยู่เนาะมี partner ที่เป็นคนคุยกัน แล้วโอเคไม่รู้ว่าใครจีบใครนะครับอาจจะเป็นเราไปจีบเขา concept ไพ่ชุดแรกก็บอกเลยว่า มันเป็นช่วงของการที่เขาเองอาจจะไม่ได้สนใจใยดีเราแต่เขาก็จะให้เราอ่ะเป็นฝ่าย จีบเราอยู่จีบเขาต่อนะเราต้องไปจีบเขาเลยเขาไม่มีสิ่งใดเขากักกักอ่ะนะ มันทำให้สถานการณ์ไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่คือคุณอาจจะได้มาในบางอย่างที่เขามอบให้คุณน่ะนะ อาจจะเป็นความ คุยกันไปดินเนอร์กันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบได้เจอได้คุยกันบ้างประปรายแต่ มันเป็นอะไรที่ว่าไม่ได้เป็นตามเป้าหมายของเรานะแต่เขายังกักกักเราอยู่นะครับแล้วก็อยากให้เรานั้นคอย take care คอยตามตื้อเขาอยู่แต่ถ้าในมุมนึงเราเป็นคนที่ มีคนที่แบบมาเป็น partner เราเขาจีบเรา นะ ก็อาจจะหมายถึงว่า เราเองนะครับอาจจะเป็น ไม่ได้สนใจอีกฝ่ายแต่ยังเก็บไว้อยู่ได้เช่นกันเรื่องเรามาสับกันได้เนาะแต่คราวนี้มาดูตรงเนี้ยนะความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นคนคุยกันนะครับราชินีถือดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะตึงๆเนาะมันมีเรื่องเราที่แบบคือมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวอะคบกันแล้วไม่เต็มเท่าไหร่ เด็กถือถ้วยกับไพ่พระมันไม่ส่งผลกับความรักเลยแล้วกันเอาเป็นว่ามันจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับเขาอย่างที่บอกครับเขามี อะไรของเขาอยู่คราวนี้ ถ้าจะแก้เคล็ดนะครับลองเข้าวัดทำบุญเนาะขอพรดูถ้าไปขึ้นมาแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะพอช่วยได้บ้างนะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากผิดพลาดนะครับ แต่มันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาสลับกับเรื่องราวที่รู้สึกว่าไม่น่าทำมันเลยนะครับคุณก็อยู่ในช่วงการจัดการทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้นะครับดูจากไพ่เนี่ยเป็นราชินีถือไม้อยู่ในช่วงของการจัดการนู่นนั่นนู่นนี่นั่นในความสัมพันธ์เนาะแต่มี5ถ้วยบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเลยอ่ะในความสัมพันธ์นี้เราไม่น่าที่จะ ไปอยู่ในวังวนหรือเกมรักของเขา นะแต่มีหนึ่งเหรียญขึ้นมานะครับอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เราไม่ได้คาดคิดก็ได้นะครับ เนาะต้องลองดูเป็นเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวดูไพ่ออราเคิลประกอบแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าพลังงาน3ใบแรกอะเป็นพลังงานที่แบบ ยึดควรจะยึดเป็น คือควรยึดเป็นหลักนะครับในเมื่อเรายึดเป็นหลักเนี่ยมัน5เหรียญ4เหรียญ4ถ้วยมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสไม่หนักหนาสาหัสมันเป็นลักษณะกลางๆกระท่อนกระแท่นติดๆขัดๆอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า คือเอาจริงๆนะเปิดไพ่ก็เกรงนะครับเพราะว่า เราเองก็คือตัวผมเองก็เกิดวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกัน เป็นช่วงของการที่ถูกกักขัง บางทีมันมีพันธนาการอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะเนี่ยมันถูกล่ามไว้เนาะแล้วออกไปไหนไม่ได้บางทีอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าคุณ ออกจากมันตรงนี้ไม่ได้นะมันก็เป็นไปได้เพราะมันมีสี่เหรียญนะบางทีเขากักขังคุณไว้แต่เขาก็ไม่ได้ให้ ความชัดเจนกับเรานะครับอย่างเคสที่แบบเฮ้ยยังคุยกันอยู่เนาะ มันจะมีข่าวสารบางอย่างนะครับที่ให้เรารับรู้ในความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกัน หรือเรื่องราวบางอย่างที่เขาอาจจะมาบอกเราอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สุดท้ายเนี่ยคุณอาจจะรับอิสระได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการที่มันไม่ดีในความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกันนะครับ keyword มือที่3มันเป็นไปได้นะ เพ้อฝัน ความสัมพันธ์นี้มันเพ้อฝันหรือเปล่าโจรกรรมเนี่ย คนที่เข้ามาคนนี้ไว้ใจไม่ได้นะ ดูไพ่ชุดใหญ่ก่อนนะครับไพ่ major ของคุณมีทั้งไพ่พระกับไพ่ Hermit ไม่ใช่ไพ่ที่แบบ โดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเลยค่อนข้างนิ่งๆเนาะก็อาจจะต้องทำใจไปก่อนในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นละกันเนาะในภาพรวมอาจจะเป็นเรื่องของการ มันอยู่คนเดียวซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันอยู่คนเดียวแล้วก็ เป็นไพ่พระแบบเนี้ยมันก็อาจจะต้องดูในเรื่องของความเหมาะสมความอะไรบางทีเขามีมายาคติในใจเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบนั้นต้องแบบนี้เป็นแฟนต้องแบบนั้นแบบนี้ถูกขนบประเพณีในแบบที่เขา วางไว้นะครับหรือแบบขนบประเพณีแบบไทยแบบที่ควรจะเป็นหรือประมาณเนี้ยบางที อะไรที่มันนอกเหนือจากกฎเกณฑ์เขาก็อาจจะไม่โอเคนะครับก็คิดว่าน่าจะทำนองนี้ครับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนาะก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับนี่เป็นการดูในภาพรวมเนาะ อย่างไรก็ดีนะครับฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ